โอ้ย มาแล้ว เอ้า เอ้า เป็ดไก่คุณแม่พี่น้อง เกลือให้เพิ่น เพิ่นก็พอได้ขายอยู่เด้อพี่น้อง เออลืม สบายดีสุผู้สุคน สวัสดีจ้า ทุกหม่องทุกบ่อน เบิดสุผู้สุคนผู้อยู่ อยู่บ้านอยู่เรือนผู้อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง มื้อนี้นะมาเกลือไก่พี่น้อง ยามแลง หลังจากที่ว่าร้อนอ้าวเบิดมื้อเบิดเว็น ค่ำลงแลงก็มาเกลือเป็ดเกลือไก่ ตามประสาบ้านนอกบ้านนาเราเนาะพี่น้อง เกลือไปโหยไปเว้าไปนำ ไก่ใหญ่ก็สับไก่น้อย ไก่น้อยก็เหยียบไก่ใหญ่ อึกกระทึกอยู่พี่น้อง โพดโพ แม่ลูกอ่อนก็แซวซ่า พู้ มาเด้อมาเด้อ ไก่ผู้นี่คือปลาเดือยยาวแต่ป๊าด เดือยโพดเดือยโพส่ำน้ำไผ่ เอ้า อย่าฮ้ายกันเด้อ เอ้า อันไก่แม่ลูกอ่อนก็แผ่แผ่พี่น้อง แม่ลูกนางก็บ่ได้ตายได้ พู้ แม่ลูกแผ่ เพิ่นบ่ได้ไข่อยู่ในอันนั้น ในคอกในอันนั้นน่ะพี่น้อง ไข่อยู่แถวง่าอัน แถวง่าไม้ เฮ็ดรังแถวง่าไม้ แถวกกไม้ <coughs> เป็ดขาวแต่กี้ก็หลายเติบได้หมา อัน หมา หมากิน เอ้า เอ้า บ่ทันกัน อันคุณแม่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็พอได้ซื้อได้แลกได้ขายอยู่เดะพี่น้อง พอได้แก้ขัดอยู่ ลางเทื่อว่าคันว่าบ่มีแนวอยู่แนวกินมาพี่น้อง ค่ำแลงมาหาบ่ทันก็ ก็คือว่าเข้ามานี่แหละพี่น้อง ก็ได้โลด แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ได้ขายอยู่เป็ด บางช่วง ช่วงใดว่าช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วมันก็ขายบ่อยอยู่ อ้า ไก่ผู้บ่สับไก่น้อย สับเอาสับเอา แต่เก่าก็ได้แพงไก่น้อย ไก่ผู้คือบ่แพงไก่น้อยบ่ อ้าว สับกันแท้ กินไวโพด อือ อ้าว แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยเอาเป็ดป่ามาเลี้ยงพี่น้อง <coughs> เป็ดป่าก็โตใหญ่ส่ำเป็ดขาวนี่แหละ มันหากเห็นคนแล้วมันย้านพี่น้องย้านย้าน ตาสงสารเนาะเห็นคนก็ย้าน เราก็เอาข้าวกับเอาน้ำไปใส่ถังไว้ ข้าวก็ไปวางไว้ในอั่น ในกระบะในจานนั่นแหละ น้ำก็ใส่อั่นกะละมัง ปะไว้เพิ่นก็มาเล่นคือกันพี่น้องเล่นคือเป็ดเรานี่แหละ เล่นท่วมท่วม มันแล้วขึ้นไปขึ้นมาเกิดอีดูสงสารก็เลยปล่อยซะพี่น้อง เขาก็ไปได้ประมาณสี่ห้าตัวแหละ ไปเข้าป่าเข้าดงพู้นแหละ อ้าว เบิดแล้ว ตัวใดไวก็ทัน ตัวใดบ่ช้า ตัวใดช้าก็บ่ทันเลย ไก่น้อยแท้อั่น อ้า ไก่ผู้ใหญ่บัดแพ้ เพราะว่าสับหมู่เก่งเนาะ น้อยแท้น่ะคือบ่ทันหมู่เลยพี่น้อง ปบเต๊อะปบเติดงวกหน้างวกหลังอยู่ ไก่แม่ลูกอ่อนน้อยนี่เราต้องแยกต่างหากพี่น้อง เกลือต่างหาก ข้าวปลาย ข้าวมุ่นๆน่ะเกลือต่างหากจั่งสิอิ่ม คันบ่อิ่มดอกกินแบบนี้น่ะบ่ทันหมู่ จั่งซี้แหละพี่น้องยามแลงเราบ้านนอกบ้านนาค่ำมาก็ เกลือเป็ด เกลือไก่ เกลือหมูเนาะพี่น้องเนาะ บางคน บางคนก็เกลือหมู แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีก็เคยเลี้ยงหมูนะกับคุณแม่พี่น้อง หมู หมูบ้านเราแหละ หมูบ้านหมูนา หมูอันนี้เราแหละ เลี้ยงดีอิ่มหนำสำราญ บัดโตบักใหญ่ บัดนี้มันละได้ลูกพี่น้อง มันละออกลูกออกหยังเพิ่นได้จับลูกมันขายบ่ อ้าวอย่าตีกัน จับลูกมันขายบัดนี้แหละมันก็ร้ายพี่น้อง นาตาลีเลยไปจับขาลูกมันละขาหลังหั้นนะ ก้มจับ แม่มันแล่นมามันก็มาสวบ ขานาตาลีคือกัน สวบเบิดแรงพี่น้อง อ่า ก็จนว่าเลือดออกพู้นแหละขาเราก็ได้ เพราะแข้วหมูมันก็แหลมอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เจ็บไปหลายมื้อหลายวันเติบ เกลือไก่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เกลือไปเรียบร้อยแล้ว เบิดก่อนแล้วข้าวก็ได้ ค่ำลงแลงแล้วพี่น้องก็ยังร้อนร้อนอ้าวอยู่ สำหรับอากาศอยู่บ้านนาตาลีพี่น้องยังร้อนอบอ้าวอยู่คือเก่าคือหลัง อ่า ช่วงบ่ายบ่ายกับเที่ยงก็คือว่าเย็นโฮยๆอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงค่ำจั่งซี้ก็ เริ่มอ้าวเริ่มร้อนมาแล้วเนาะพี่น้อง นอนนั่นตอนเรานอนกลางคืนไปแฮ่งอ้อมแฮ่งแฮ่งแฮ่งอ้อมเพราะว่าแฮ่งอบแฮ่งอ้าวพี่น้อง ตอนเรานอนกลางคืนแฮ่งอบแฮ่งอ้าว อ่าบ่ได้เปิดหน้าต่างนะพี่น้องเขาว่าเรือนมีเพดานเรือนมีเพดานว่ะเรือนมีดาดฟ้าน่ะคือสิคักพี่น้องไปนอนอยู่ดาดฟ้า เอาเสื่อเอาสาดไปปูนอนโอ๊ยส่ำสิเย็นคือสิบ่ได้ตุ้มเพาะคือสิบ่ได้เปิดพัดลมเลยพี่น้องประมาณจั่งซั้น แดดร่มลมตกลงแลงค่ำมืดลงแลงแล้วพี่น้องบรรยากาศยามแลงก็บ่งบอกว่าค่ำแล้วพี่น้อง <coughs> แต่กี้แต่ก่อนหนีไกลบ้านเนาะพี่น้องอันนาตาลีนี่หนีไกลบ้าน ก็คือไปทำการทำงานแหละขี่รถไปไกลๆแนมเห็นเมฆซี้แหละ คิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง เวลาเรานั่งรถนะ คิดฮอดบ้านคิดถึงบ้านโอ๊ย คิดไปไวน้ำตาตกผึกๆเลยพี่น้อง คันไปไกลบ้านน้ำตาย้อยยำยาง เว้าพื้นสู่ฟังเนาะพี่น้อง โอ้เดือน เดือนครึ่งเดียวพี่น้องเห็นเดือนบ่พู้ ใกล้หม้อสิเพ็งแล้วพี่น้อง เบิดแสงตะเวนเรียบร้อยแล้ว มีเสียงไก่น้อยร้องร้องหาลูกหาแม่พี่น้องแซวซ่า ค่ำมา ก็สิคือคนแหละเนาะพี่น้อง ค่ำมาก็เอิ้นหาลูกหาเต้าเอิ้นหาลูกหาแม่อึกกระทึกลึกนอง อุ้ยเห็นโพนแล้วคิดพ้อเห็ดปวกตาบพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีน่ะเคยอั่น เป็นเจ้าอ่า ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเคยออกป่าออกดงพี่น้อง เห็นโพนแล้วแล่นอ้อมโพนเลยพี่น้องเอ้ยหาเห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้องดอกใหญ่ส่ำถ้วยเรานี่แหละส่ำนี้แหละ เขาบ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีดอกแดงๆดอกขาวๆมีเบิดพี่น้อง แกงก็แซ่บป่นก็แซ่บเห็ดปวกตาบค่ะ หน่อไม้บงบ่นะ หน่อไม้บงนี่แกงก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแกงแล้วกินแล้ว แกงอ่อมกินแซ่บหน่อไม้บง ขึ้นจากหน้าเวียกหน้างานเนาะพี่น้องมาแกง ตอนเที่ยงแซ่บโพดโพ อื้อหือแนมไปแนมมาเห็นต้นกอยพี่น้อง ต้นกลอย พู้ แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยเคยไปขุด ไปขุดมาเฮ็ดกินมาทำกินตอนเอาล่ะ <laughs> ลิ้นพันกัน แล้วเอามาปลูกพร้อมพี่น้องมาปลูกแถวนี้แหละแถวบริเวณนี้แหละ เอามา ขุดกินทำกินก็แซ่บพี่น้องถ้าว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดจืดแซ่บเราไปแช่น้ำแช่หยัง คันว่าแช่ใส่น้ำถังใส่น้ำพุยน้ำอ่างนี่มันก็ บ่อยากค่อยจืดเนาะพี่น้องเราต้องไปแช่ใส่น้ำฝาย น้ำหนองสระเนาะไปแช่แล้วก็เหยียบสามมื้อสามคืนบ่ว่าแนวนี้แหละ หลังจากที่ว่าเหยียบครบสามมื้อสามคืนแล้วเราก็มา ปิ้งกินก็ได้เนาะพี่น้องใส่ใบตองกรุง แล้วก็ว่านึ่ง แล้วก็ขูดมะพร้าวใส่ แล้วก็เอาบักอึใส่นะพี่น้องโอ๊ยแซ่บพี่น้องเอ้ยหอม ออกหอมๆออกหอมๆเหนียวๆแซ่บ ถ้าว่าเฮ็ดบ่สึกเฮ็ดบ่ถูกสูตรเฮ็ดบ่ถูกข้อน่ะเมาพี่น้อง กอยนี่ เอิ้นได้สองแบบแต่บ้านอันนาตาลีเอิ้นว่าข้าวโกกเนาะพี่น้อง เอิ้นกอยก็ได้เอิ้นข้าวโกกก็ได้ นาตาลีเคยเมาพี่น้องเอ้ยเมาแท้เมาว่า เมาโพดเมาโพแขนง่าไม้น่ะเมาพี่น้อง เว้าขออนุญาตบัดคำพี่น้องออกสองลวงเลย ไหลรั่วไหลร่วงพี่น้องเอ้ยทั้งอ้วกมาเลยเว้าขออนุญาตบัดคำเด้อผู้กินข้าวก็ได้ขออนุญาตบัดคำว่าเพิ่นเมากอยเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง บัดนี้อั่น ค่ำมาผัดว่าไปงานไปบุญเนาะพี่น้องไปได้เสยได้แม่ว่าอ้าวคือไปได้ ไปเสย เอาล่ะครับพี่น้องเว้าพื้นสู่ฟังเนาะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องซุผู้ซุคน คลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่แต่อย่าลืมพี่น้องกำลังใจซุผู้ซุคนผู้เบิ่งผู้ชมผู้กดไลก์ผู้กดแชร์ผู้ติดตาม ผู้เบิ่งผู้ชม ตลอดมาพี่น้อง ผู้เบิ่งซื่อๆก็ขอบใจคือกันเด้อค่ะขอบคุณคือกันค่ะ ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมพี่น้องกด ติดตามกดไลก์กดแชร์ให้นางเด้อค่ะพี่น้อง แต่อย่าลืมอย่าพลาดก็กดกระดิ่งให้พี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน